สืบเนื่องจากเหตุการณ์การชุมนุมเมื่อวันที่ ยี่สิบห้าพฤศจิกายนที่ผ่านมาที่หน้า
อืมครับ
SCB Park นะคะ ธนาคารไทยพาณิชย์สำนักงานใหญ่รัชโยธินนั้น
อืม
แล้วก็มีเหตุการณ์ปาระเบิดยิงกันนะคะซึ่งเมื่อวานนี้ทางเจ้าที่ตำรวจก็ได้แถลงแล้วนะคะ
อืม ครับ
ว่าได้มีการออกหมายจับกุมนายภาสพงศ์กุลอมรการผู้ก่อเหตุค่ะ
อืม
แล้วก็ได้มีการบอกว่ารวบรวมพยานหลักฐานแล้ว ซึ่งมีการระบุว่าเชื่อว่าน่าจะเป็นความขัดแย้งของกลุ่มคนสองกลุ่ม และแม้ว่าทางด้านของกลุ่มกาดภาคีเพื่อประชาชนโดยคุณเก่งอาชีวะและเอ็มปลดแอกนั้น
อ้าว
จะออกมายืนยันว่ามันไม่ใช่ความขัดแย้งของคนสองกลุ่มก็ตามนะคะ โดยมีการวางแผนทำงานกันเป็นทีมน่าจะไม่ต่ำกว่า แปด คน และก็เข้ามาเป็นการเฉพาะเพื่อการนี้นะคะ ก็บอกว่าเป็นหน้าที่ของตำรวจที่จะดูแลสถานการณ์ในช่วงนี้ ซึ่งก็มีการบอกว่าตั้งข้อสังเกตได้เลยนะคะ
อืม
ถ้าเป็นการ์ดของพวกเขาเนี่ยเขาจะมีสัญลักษณ์แสดงอะไรกันเอาไว้ชัดเจน ล่าสุดจริงๆค่ะที่สน.พหลโยธินวันนี้นายธนเดชศรีสงคราม หัวหน้ากลุ่มอาชีวะย่านมีนบุรี และนายพีรวุฒิกุลอมรการ ได้นำตัวนายภาสพงศ์กุลอมรการอายุยี่สิบห้าปี
เออครับ
บุตรชายอดีตนักเรียนอาชีวะย่านมีนบุรี ไปมอบตัวกับพลตำรวจตรีพัฒนาเพศยนาวินผู้บังคับการตำรวจนครบาลสองที่สน.พหลโยธิน หลังจากที่ตกเป็นผู้ต้องหาตามหมายจับนะคะดังเหตุการณ์ที่บอกมาแล้วก็ทำให้นายประชากรศักดิ์ศรีเท้าอายุ
อืมครับ
ยี่สิบ ปีอดีตนักเรียนอาชีวะย่านปทุมธานีบาดเจ็บคุณพีรวุฒิบอกว่าตกใจมากเมื่อทราบข่าวทางโซเชียลว่าลูกชายไปยิงกันในพื้นที่ชุมนุม หลังรักษาตัวที่โรงพยาบาลจึงนำลูกชายเข้ามามอบตัว จากนี้ให้ทุกอย่างเป็นไปตามหลักฐานและกฎหมาย ตนก็แมนแมนผิดก็คือผิดนะคะ
โอ้
เป็นลูกผู้ชาย ส่วนเรื่องยิงคงตอบแทนลูกชายไม่ได้ เพราะลูกชายยังมีอาการมึนงงที่ศีรษะ ได้ทราบจากลูกชายเพียงว่าไปเป็นสมาชิกกลุ่มฟันเฟืองประชาธิปไตย คดีหลังจากนี้ขอปรึกษากับทนายความ และก็เตรียมจะยื่นประกันตัว ตัวเองของนายธนเดชเองก็ยืนยันบอกว่าเหตุเกินที่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นนั้นเป็นเรื่องระหว่างบุคคลไม่เกี่ยวกับเรื่องสถาบันเรื่องการชุมนุมหรือเรื่องการเมืองหรือการสร้างสถานการณ์ทั้งใดทั้งสิ้น
อืม ครับ
แต่ขอให้ตำรวจได้ทำงานก่อน จึงจะมีความชัดเจนว่าเรื่องราวเป็นมาอย่างไร และก็ยังเหลือผู้ก่อเหตุอีกหลายคนที่ยังหลบหนีก็ยืนยันว่ากลุ่มพวกตนไม่ได้เป็นสายข่าวให้กับกลุ่มใดตามที่โลกออนไลน์เชื่อมโยงไปได้ทักแชทส่วนตัวไปขอโทษสถาบันคู่กรณีแล้วแต่จะยอมรับหรือไม่ก็เป็นสิทธิ์ของเขาถ้าอยู่ในเหตุการณ์ด้วยก็จะไม่ให้เกิดเหตุการณ์ดังกล่าวอันนี้ก็คือว่าเป็นคนที่พาเข้ามานะคะ ส่วนนายภาสพงศ์คนก่อเหตุนั้นก็บอกว่าขอรับสารภาพตลอดข้อกล่าวหาสาเหตุเกิดจากตนมีปัญหาส่วนตัวกับคนเจ็บ
อืมครับ เออ เออครับ
ในวันเกิดเหตุกลุ่มของตนมาที่รัชโยธินเพื่อเป็นการดูแลผู้ชุมนุมแต่ไม่ได้สวมปลอกแขนเข้ามาเพราะเข้ามาในฐานะประชาชนยืนยันไม่มีใครจ้างมาขนาดเจ็บตัวก็ยังต้องออกเงินรักษาเองค่ะ
อืม เอายืนยันนะครับว่าเป็นเรื่องส่วนตัว
อืม
คุยขโมงบ่ายสามโมง คุยขโมงบ่ายสามโมง